รถจีนที่เข้ามาเนี่ยนะครับในปีนี้ปรากฏว่าถ้านับกันจริงๆนั้นมากกว่า 20 ยี่ห้อ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึง 2 เท่าในประเทศไทยนะครับดังนั้นแล้วอีกค่ายหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ AVATR นะครับได้เปิดตัวรถยนต์พลังงานรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า AVATR 11 เป็น SUV ประเภทคูเป้ในงานมอเตอร์เอ็กซ์โป 2024 ติดตามจากรายงานและผมจะพาท่านไปดูนะครับแล้วเราพบกันใหม่สวัสดีครับ สวัสดีครับมอเตอร์เอ็กซ์โป 2024 ปีนี้เริ่มเปิดฉากกันขึ้นแล้วนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้า EV ที่เป็นกลุ่มระดับบน ขณะนี้มีแบรนด์เข้ามาใหม่แล้วนะครับ ก็คือ AVATR ครับ และวันนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับ ท่านแรกครับคุณทรงวิทย์ทิติปุญญานะครับ ท่านเป็นประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท Eternity at One จำกัด ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับคือคุณอนุวัฒน์อินทรภูวศักดิ์ครับ ท่านเป็นประธานกรรมการบริหารของบริษัท Infinite Automobile จำกัดนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
คนกำลังจับจ้องมองตากับ AVATR 11นะครับ รถรุ่นนี้มีความพิเศษโดดเด่นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆมันก็มีจุดเด่นๆเนี่ยมีหลายข้อนะครับ ข้อหนึ่งเช่นว่าการเปิดประตูอัตโนมัติ ปิดประตูอัตโนมัติจากระยะไกลได้นะครับ หรือว่าเบรกที่เป็นลักษณะของเบรก Brembo ในรุ่นของ Long Range นะครับ แล้วก็แม้แต่เรื่องของเครื่องเสียงที่เราใส่เครื่องเสียง Meridian ซึ่งเป็นเครื่องเสียงระดับ top class ของโลกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยี 800 โวลต์ในการชาร์จ ซึ่งสามารถชาร์จเร็วจากแบตเตอรี่ 30%ไป 80%ได้ภายใน 15 นาทีเท่านั้นเองนะครับ
ครับเรียกว่าคือสามารถที่จะตอบโจทย์ของผู้ใช้งานที่เป็นกลุ่มระดับพรีเมียม luxury เลยนะฮะในแง่ของโปรโมชั่นนะครับสำหรับของ AVATR เองนะครับทั้งในภาพรวมแล้วก็ตัวนี้ AVATR 11 เป็นยังไงบ้างครับ
ในโปรโมชั่นของเราในงานนี้นะครับคือเรามีโปรโมชั่นอยู่2แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเลยเป็นแพ็กเกจที่เราเนี่ยจะแจก เครื่องประดับเพชรนะครับเป็นจิวเวลรี่จาก ทาง Beauty Gem นะครับส่วนอีกแพ็กเกจหนึ่งจะเป็นตัวของ Premium Film Protection นะครับที่จะ ใช้สำหรับ protect ตัว body ของรถนะฮะตัวนี้เราก็จะใช้แต่ตัวที่เป็น top grade เท่านั้นนะครับผมอยากประชาสัมพันธ์เพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่าในงานนี้นะครับจะมีโอกาสที่เราเนี่ยเอารถตัว Standard Range ของ AVATR เนี่ยมาโชว์ในงานด้วย เพราะตั้งแต่เริ่มขายมาเนี่ยเราใช้ตัว Long Range เนี่ยโชว์มาตลอดนะครับนั้นยอดจองตอนเรา Long Range เนี่ยพุ่งขึ้นมากเลยขนาดจริงๆแล้วStandard Range เนี่ยก็จริงๆก็ไม่ด้อยกว่ากันเลยนะครับใน option ที่เขาให้มานะครับก็อยากจะให้มาทดลองขับมาดูกันที่งานนี้ด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับและนี่แหละครับก็คือ AVATR 11 นะครับเป็นรุ่นที่ถือว่าจะมากระชากใจความรู้สึก และที่สำคัญก็คือว่าเป็นการตอกย้ำถึงอุตสาหกรรมของความเป็นรถ EV ในเทคโนโลยีสมัยใหม่ กับอีกหนึ่งค่ายสำคัญที่เข้ามาทำตลาดในประ